วันนี้ ผมอาจารย์ชัยชัยบุญมีศักดิ์ศรีนุ่นทองนะครับ มาที่ สวนมะยงชิด มาทำความสะอาดโคนนะครับ เพราะว่าการทำไถพรวนดินเนี่ยดินเนี่ยเข้าไปกลบที่โคนต้นมะยงชิดนะครับ ทำให้เสี่ยงต่อ หนอนฟักตัวแล้วก็ปลวกดิน ที่ก่อตัวอยู่ตามบริเวณรอบโคน เพื่อที่จะกัดกินแทะ ลำต้นของมะยงชิดนะครับ เราต้องเอาเปิดโคนเขาเรียกว่าเปิดโคนออกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาดินไปถมโคนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็หมักบ่มหมักสะหมักหมม ใบ พืชอื่นๆ เอาไปรวมกัน ไว้ที่โคนต้น นะครับ เราจะเจอพวกนี้ พวกนี้คือกำลังเริ่มเจาะกินรากอ่อนนะครับนี่ จะกลายเป็นด้วงตัวใหญ่มากเลยนะครับ พอโตขึ้นก็จะเป็นด้วงที่ ทรงพลังสามารถที่จะ กระจายพันธุ์ออกกินลำต้น ซึ่งตัวเรามองไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดโคนให้สะอาดนะครับ มันคอยดูแลตามโคนตามอะไรนะครับ พวกนี้อันตราย เกาะกินลำต้นไม่ว่าจะเป็น พืชทุกชนิดแหละครับ ทุเรียนมะม่วง ต้นเงาะต้นมังคุด ต้นมะยงชิด พืชยืนต้นทุกชนิดนะครับ ถ้าเราไปคุมโคนแล้วเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงมากเลย หนอนเจาะลำต้นนะปลวกดิน เจาะกินเปลือกกินรากอ่อน แล้วก็พวกในกลุ่มของเชื้อราไฟทอปธอร่าพามิวาร่า เชื้อราคอเลตโคติคัม เชื้อราพิเทียม เชื้อราฟิวซาเรียม ไรซอกโซเนียอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเข้ามารุมเร้าที่โคนนะครับ ถ้าเกิดมีอาการฝนตกฉ่ำแฉะรากเน่านะครับ อันนี้หนอนใยเจาะใบนะครับ เพราะว่า ทิ้งช่วงไป 2-3 เดือนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการ เขาเรียกว่าทำการเปิดโคนนะครับ เปิดโคนแล้วก็จะทำหญ้ารอบ ให้โล่งนะครับ แล้วก็จะลงมะลิในร่อง สับหว่างนะครับ ฝั่งบนก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปสำรวจตรวจตาดูสวนตัวเองนะครับ ว่าโคนสะอาดหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมอาจารย์ชัยสวัสดีครับ